ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน ย่างไปนี่เลย เดี๋ยวดูรถก่อน อุ๊ย อะไรล่ะน่ะ
ถุงที่จะไปเปลี่ยนนั่นแหละ
อันว่า โอ้
ป้าร้านนี้ก็มี
น่ะ
สั่งได้นะครับ สอบถามได้
โอ้ หนาวแท้ จะซื้อรองเท้าผ้าใบ ตอนนี้ก็พาป้าทองมาซื้อขากล้อง ต้องขับรถตั้งหลายรอบไหม เออค่ะ กำลังเดินดุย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 ไปนู่นเลย คุณยายเพิ่นก็ได้
เยอะเลย
100 บาท อู้ กระโปรง อุ้ย ไม่ใช่กระโปรงอะ มันคือกางเกงค่ะ กางเกงอะไรไม่รู้ คริสต์มาสนี่ ป้าทองต้องซื้ออันนี้เลยเนี่ย คริสต์มาสนี่จะต้องซื้อใส่หัวเจ้า เดี๋ยวเขาก็จะเอาอยู่สักคู่หนึ่ง เออ กระเป๋าสวย กระเป๋าอะไรคือใหญ่แท้เนาะ
เอาใส่เสื้อผ้า
ไม่มีเสื้อผ้าใส่
โอ้ เราเดินตามไกลเนาะป้า
อ๋อ ก็ไม่เป็นไร พระเจ้าอยากเดินอ่ะ
ไม่เห็นไหม พอเราจะมาเห็นไหม ตอนนี้ว่างแล้ว
เออ ก็นั่นแหละ
คนมาสามรอบ
นี่ตรงนี้นะมันก็ว่างนะ เขาออกไปเบิดแล้วเนาะ
ตอนเรามา
นี่บิ๊กซี
ไปที่นอนนั่งไป
เอาก็ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอป้าทอง ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอร้านนั้นน่ะ อุ้ย ขนาดพระมานี่ยังไม่จำเลยนะ มันเป็นร้านแอร์ใช่ไหม โอ้ อยู่ข้างโพ ยังไม่ถึง อันนี้ร้าน ไม่ได้ถือเงินมา ร้านที่ยายเคยมาซื้อทองอะ ใช่ปะป้าทอง เข้าไปนี่เหรอ เจ้าจำได้เหรอ โอเค มีบ่นอ
แม่นแม่น
โอ้ หล่อแท้ อู้
จะซื้อเท่าไหร่ก็รับฟรีไปเลยเท่านั้น
ไหนอ่ะ
ขยับได้
อ๋อ
แม่เอาไปมื้อนั้นแม่ไปอีกเบิ่งมันละบาดพ่ออันนี้ลูก เฮ็ดบ่ไม่ได้บ่
สวัสดีค่ะ
ไปจับดูแล้วมันไอ้นั่นน่ะ
มันเป็นจังไหน
มันบ่จับป่า มันลุกกกเล็กลง
โอ้ เจ้าไปเอารุ่นนั่นไหม
ได้ล็อกตัวนี้ไหม
ค่ะ ได้ล็อกอยู่ลูก
โอ้ย เจ้าไปเอาแบบนั้น
แม่เอาไปใส่รถมันสิจับ
แม่ลองดึงดู
เดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อน ดู แต่ว่าของยายก็มีนะ ชมพูนี่คู่เท่าไหร่วะ โอ้ย หนัก หนาว ช็อป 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 อุ้ย สายเดี่ยวเลย 150 ไปเรื่อยๆ อุ๊ย หนาวเด้อ ให้ป้าทองเลือกขากล้องก่อน ยายก็เดิน เดินหาป้าทอง ชุดชั้นใน โอ้ย ไม่ได้หรอก เที่ยวห้างบิ๊กซีเด้ 6 นาที มีความสวยความงามค่ะ ความสวยความงาม ใครอยากสวยอยากงามก็มาร้านนี้ นี่ไง แต่ของยายก็มีแล้วนี่ อุ้ย บัก 200 เลยบ่เสื้อนี่ งามอยู่นะ คุณหญิงคุณนายอันนี้นะ คุณหญิงคุณ
แม่นบ่
ป้าลอง
ป้าลอง โอ้ย ยายลอง
จ้า
ยังก็มาเล่นแน่
ดึง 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 ดึง
เคยมาอยู่
ดึง ใช่ ข้อยมาซื้ออยู่ร้านเจ้า
แล้วคือบ่ไปออกรายการโหนกระแส
บ่ บ่อยากดัง
ชวนอยู่บ่ อัน
เอามาวัดดูซะ มาวัดเบิ่งดู
เด็กค่อยไปใส่มา
โอ้ หนาวดิ
ไปซื้ออยู่ใส่อันน่ะ ขากล้องนะ ซื้ออยู่นี่แหละวะ
เออ บ้านร้านเจ้าบ่
มาแล้ว
อันยับลูกอีกหรือว่าเอว อันนี้ผัดชะบือ
เอว ยิบ เฮ้ย มาถือหรอวะ
โอ้ เจ้าวัดขึ้นเทิงไหม ยาย เอาลงข้างล่าง นี่ เอว แล้วมันสะโพกไว้ อุ้ย ชุดนั้นงามว่ะ สีชมพู
เอว 36 กิ้ง กิ้ง กิ้ง
เบิ่งดูเอว
เลือกให้แม่ลองดูนี่ เอวละ 36 นี่
กระโปรงเต้นได้
ใส่ชุดบ่คะ
กระโปรงเต้นนะ
สีหยังคะ
สีหยังก็ได้
สีแชดๆ ผู้ใดแล้ว
วินเทจ วินเทจนี่ แฮงมัก
โอเคค่ะ ประมาณนี้ดูก่อนเด้อ ถ้าถูกกระเปกก็เอา ถ้าไม่ถูกค่อยก็บ่เอาได้ ขอบคุณค่ะคุณยาย